จะบอกรักผู้หญิงตอนไหนดีนะครับ ไม่รู้หรอกครับ แต่ถ้าแน่ๆนะครับ เมื่อคุณรู้สึกว่า เกิดเกิดอยากจะบอกนะครับ ก็ให้บอกจะบอกก่อนจีบเลยตอนเข้าไปนะครับ เพราะว่าต้องยอมรับจริงๆว่าผู้ชายและผู้หญิงก็บางทีก็เหมือนกันนะครับ เรามักจะรู้เรื่องของคนอื่น และไม่รู้เรื่องหัวใจตัวเองนะครับ ผม ผมจะแบ่งปันนะครับ คือหนึ่งผมมีคนคนหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยเคยชอบ แล้วเขาก็รู้ว่าเราชอบ แต่เนื่องจากเราแบบ ไม่บอกสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาเขาถามว่าทำเป็นบอกเอ้ยไม่หรอกเพื่อนกันอย่างเงี้ยครับ เวลาก็ผ่านไปหลายปีครับ จนวันหนึ่งนะครับ ที่เราก็แบบก็คุยเป็นเพื่อนกันนั่นแหละ วันหนึ่งผู้หญิงเขาก็บอกว่า เธออะทำตัวเหมือนยังชอบฉันอยู่เลยนะ เธอไม่คิดว่าจะลองมาหาฉันสักครั้งหรอ อะไรอย่างเงี้ยครับ เผื่อถ้าเราได้พัฒนามันน่าจะดีขึ้น นี่ผู้หญิงพูดมาขนาดนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็เลยบอกว่าโอเค งั้นเดี๋ยววันหยุดเราจะขับรถไป เรื่องนี้เกิดขึ้นก็หลายปีแล้วเนาะ เอ่อผมก็ขับรถไปนะครับ ก็เจอหน้าครั้งแรกหลังจากที่ไม่เจอกันหลายปีใช่ไหมเราก็สุภาพบุรุษก็ไม่แตะเนื้อต้องตัวเขาเลยเนาะ กินข้าวเสร็จนู่นนั่นก็ใช้ก็ใช้เวลาในการอยู่ที่ที่นั่นประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง นะครับ แล้วก็พอถึงตอนกลับนะครับ ก็วนรถนะครับไปส่งเขาที่บ้าน เขาก็ถามว่าจะลงมานั่งเล่นก่อนไหม ซึ่งตรงนั้นเราคำนวณว่าจากระยะทางบ้านเขาอะครับ มาบ้านเราอะครับใช้เวลาสองชั่วโมงนะครับ แล้วพรุ่งนี้เรามีงานตอนเช้า เราก็เลยบอกเขาว่าเฮ้ยงั้นไม่เป็นไรหรอกงั้นปล่อยเขากลับไปเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ปอยมีงานเช้าแล้วเราก็ขับกลับ ระหว่างนั้นเราก็โทรกลับเนอะเราโทรกลับหาเขาระหว่างทางตลอดแหละแล้วเราก็บอกกับเขาว่าเอ้ยเรารู้สึกโอเคมากเลยนะที่เราแบบได้มาวันนี้อะไรอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราจะหาโอกาสมาอีกนะเรื่องนี้ก็ผ่านไปนะครับเสร็จปุ๊บ แล้ว เหตุการณ์ก็ผ่านไปอีกสักประมาณหนึ่งเดือนนะครับคราวนี้แหละครับเขาก็เริ่มรู้สึกแบบ ไม่มั่นใจอะไรสักอย่างนะครับซึ่งเขาก็เลยบอกกับเราว่า เออ ตอนนี้เราเป็นเพื่อนดูใจกันไปก่อนนะ นะครับซึ่งมันก็หมายความว่าครับมันผมก็เข้าใจแหละว่าเออความในความสัมพันธ์ของผมกับผู้หญิงคนนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยอยู่หลายครั้งแต่สิ่งที่ทำให้รู้สึกสะอึกไปนิดนึงก็คือว่า ฉันขอพูดอะไรหน่อยนะในฐานะที่เราเป็นตกลงที่จะเป็นเพื่อนกันแล้วในตอนนี้ ตอนที่เธอมาหาฉันน่ะ ฉันน่ะแอบจินตนาการเอาเองนะ ว่าเราคุยกันเยอะมากเลยแล้วเธอก็ตัดสินใจว่าเธอจะมาหาฉันฉันก็คิดว่าตอนที่ฉันชวนเธอ ตอนที่เธอมาส่งฉันน่ะแล้วฉันชวนเธอแบบไปนั่งเล่นที่บ้านก่อนเธอบอกว่ากลับเลยฉันจินตนาการว่าหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วอ่ะเธอจะพูดกับฉันว่า เออต่อไปนี้เราจะคบกันเป็นแฟนนะ แต่ผมไม่ได้พูดไงคือผมไม่ได้ไม่ได้พูดว่าผมฟอร์มเยอะนะเพราะผมแค่มองว่าเฮ้ยเพิ่งไปเจอกันครั้งครั้งแรกหลังจากไม่เจอกันมานานมันจะเร็วไปไหมวะผมก็เลยบอกว่าเออบางทีมัน มันไม่มีอะไรตายตัวหรอกครับนะครับคือแต่ให้คุณเก็บความรู้สึกเอาไว้แล้วแต่ว่าการที่จะบอกชอบใครอ่ะผมคิดว่าคุณควรจะมีความสัมพันธ์หมายถึงว่ารู้จักพูดคุยกันนะครับอย่างน้อยนะครับประมาณประมาณประมาณสิบสองสัปดาห์ก็คือสามเดือนนะครับเพราะว่าหนึ่ง สามเดือนเนี่ย มันยังเป็นเหมือนกับคนคุยที่ผ่านไปผ่านมาในโซเชียลนะถ้าเกิดเกินสามเดือนแล้วปุ๊บนะครับคุณก็คุณคุณคุณก็บอกเพราะจริงแล้วผมมองว่า สังคมไทยนะครับมันไม่ได้เหมือนกับต่างชาติที่คุณจะสามารถแบบ พูดได้เลยว่าจะจีบตั้งแต่แรกนะครับอันนี้ก็ได้ยินจากติชาอะไรที่เขาเคยพูดมาเนาะฉะนั้นก็ผมก็เลยบอกว่าอ่าจริงๆแล้วนะครับพอเกินสิบสองสัปดาห์นะครับคุณก็ควรจะบอกนะครับให้ฝั่งตรงข้ามรู้ว่าคุณเป็นยังไงคุณคุณคุณรู้สึกชอบเขาซึ่งแน่นอนนะครับถ้าคุณไม่ได้หล่อโคตรๆอะครับเขาคงไม่ได้ชอบคุณกลับหรอกแต่เขาก็จะรู้แหละแต่เขาก็จะมีวิธีบอกนะครับเฮ้ยไม่หรอกเราเป็นเพื่อนซึ่งอันเนี้ย เราก็ไม่มีวันรู้หรอกนะครับว่าผู้หญิงพูดอย่างนั้นอ่ะเป็นมารยาทหรือพูดเพราะเพราะแบบ ไว้เชิงนะครับแต่คุณไม่ต้องไปรู้นะครับเพราะว่าเหมือนกับที่มีคนบอกว่า สุภาษิตประเทศอะไรสักอย่างพูดว่าคุณอย่าพยายามทำความเข้าใจผู้หญิงเพราะบางทีผู้หญิงก็ยังไม่เข้าใจตัวเอง เห็นไหม <coughs> และนั่นคือสิ่งที่ผมจะบอกแต่หนึ่งสิ่งหนึ่งที่คุณทำได้ก็คือว่า คงความรู้สึกรักเอาไว้นะครับให้ให้ได้มากที่สุดผู้หญิงเป็นเพศที่เซนส์ไวมากว่าใครแบบรู้สึกไม่โอเคใครรู้สึกแย่กับเขาเพียงแต่ว่าเขาจะแคร์ความรู้สึกของคนคนนั้นมากแค่ไหนยังไงก็นะครับเราจะแห้วไปด้วยกันตอนนี้ก็เลยสรุปง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกยังไงกับเขานะครับถ้าผ่านสิบสองสัปดาห์ไปแล้วนะครับ บอกได้เลยครับรายการนี้ทำขึ้นมาแห้วไปด้วยกันเหตุผลเพราะผู้จัดรายการก็มีประสบการณ์ในการแห้วเยอะมากนะครับก็เลยคิดว่ารายการที่สอนให้สมหวังมีเยอะแล้วนะครับรายการที่บอกว่าอะไรไม่ควรทำแล้วมันน่าจะแห้วน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนมากกว่ายังไงวันนี้ขอบคุณครับ